ขอชื่นชมวิทยากรอธิบายละเอียดดีมากเลยค่ะ
สามารถเอาไปดูได้เลยว่าอัตราการเติบโตของบริษัทเราอะเป็นยังไงไปบ้างในตอนนี้
กำไรขาดทุน ดูแล้วเนี่ยรู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่ามีความกังวลใจอะไร
ใกล้จะอ่านงบอีกแล้วเราก็อ่านมาหลายปีก็รู้สึกว่ายังไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ก็เลยอยากมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้น
มีแนวโน้มแบบไหนงบการเงินที่ทางบัญชีทำให้เราอะขัดแย้งกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนหรือเราสามารถเอาไปดูได้เลยว่าอัตราการเติบโตของบริษัทเราอะเป็นยังไงไปบ้างในตอนนี้
สำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานในการอ่านงบหรือว่าปิดงบของบริษัทมาก่อนคอร์สเนี้ยก็เป็นคอร์สพื้นฐานที่ทำให้เราเข้าใจเบื้องต้นไปปรับใช้ในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น
ความรู้ที่ได้ค่อนข้างเยอะเลยเข้าใจง่ายบรรยากาศเป็นกันเองค่ะอาหารที่โรงแรมก็อร่อยด้วยค่ะ